วางกูก็
ไม่มันอยู่ที่เป็นเราหรือเปล่า
Something in the rain,
ผมอยากหล่อโหทำไง
พี่ไปอยู่ฝั่งตัวเองไป
ไบร์ทมันหล่อผมอยากหล่อ
เอ้าคนเราอะคือหล่อแล้วก็สวยในตัวเองอยู่แล้ว
เขาน่ารัก
Me
ขอเวลาได้ไหมอ่ะ
คือสวย
อยากหล่อมั่งอะทำไงอะ
เราคนเราอะมันจะหล่อมันไม่ได้แค่แบบแค่หน้าตาหรือเปล่า คือบางทีอะ
วายวาย
ไม่ใช่ครูไม่ได้บอกอย่างนั้นครูกำลังจะบอกว่า
ไม่ใช่มี อะไรสักอย่าง
ถ้าถังไม่รู้ว่าถังตีความคำว่าหล่อโซ่ตีความคำว่าหล่อยังไง
โซ่ ไม่ต้องทำมืออะไร
ครูแค่จะบอกว่าคำว่าหล่อเนี่ยแต่ละคนอ่ะมันต่างกัน
ไม่ใช่อย่างไบร์ทมันหล่อแบบ เวลาทุ่ม
Where you look at me.
อ้าวเราไม่คิดเดี๋ยวเราไม่คิดเดี๋ยวว่าโซ่ก็มีเหมือน
ไม่คิดว่าตัวเองอะหล่อมั่งเหรอ
ไม่พี่ต้องเริ่มจากไอ้
กัน
เออ
มีทุกงานกูมันดูฮา
นี่ไงครูว่าโซ่ต้องไปปรับวิสัยทัศน์ตัวเองให้คิดในแง่บวก
มองแต่ลบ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 
ไอ้ผมรอสุดอ่ะ
นี่
คนนู้นดีคนนี้ดี
จะบอกให้นะเขียนข้อดีไม่ใช่เขียนข้อดีข้อเสียมาใช่ป่ะไม่มีข้อดีเลยมีแต่ข้อเสีย
ผมรอสุด ผมไม่รู้ว่าข้อนี้ผมมีอะไรครู